นี่คือไม้เซลฟี่ที่โคตรเจ๋ง กับ ที เอ็น ดับเบิลยู ที ยี่สิบหก จิ๋วแต่แจ๋ว มีให้เลือกสองสีขาวและดำ รีโมทไม่ต้องใส่ถ่านมีสายชาร์จมาให้ เล็กกระทัดรัดกว่าฝ่ามือซะอีก แต่เป็นมากกว่าไม้เซลฟี่
Wow.
ตัวจับโทรศัพท์หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาจะจับแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้ และเพื่อความหลากหลายในการใช้งาน ส่วนที่อยู่หลังที่จับยังสามารถปรับขึ้นลงได้ เท่านั้นยังไม่พอ ที่จับโทรศัพท์ยังสามารถสไลด์ขึ้นและลงได้ ใช้งานได้แบบยืดหยุ่นมาก นอกจากเป็นไม้เซลฟี่กับที่จับโทรศัพท์แล้ว แค่กดปุ่มนี้ ก็สามารถใช้ฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือเป็นที่ตั้งโทรศัพท์ได้ด้วย แล้วขาตั้งคือแข็งแรงมาก ตั้งได้จริง พับเก็บก็ง่าย แค่กดปุ่มล่างนิดนึงแล้วก็ดันขึ้นแบบนี้ ในส่วนของไม้เซลฟี่อาจจะไม่ได้เป็นไม้เซลฟี่ที่ยาวมาก แต่ก็ถือว่าพอเหมาะพอดีกับการพกพา และด้วยความที่มันสั้นเนี่ย มันก็จะได้ในเรื่องของความแข็งแรง ส่วนรีโมทที่ใช้ในการกดถ่ายเนี่ย เขาจะมีมาให้ตรงนี้ ตัวนี้เป็นแบบชาร์จแบตไม่ต้องใส่ถ่านให้ยุ่งยาก ควบคุมได้ระยะไกลถึง สิบ เมตรเลย สามารถย้ายจากที่เก็บข้างบนลงมาใส่ที่ด้ามจับได้ คือเขาจะมีรูให้ตรงนี้ สามารถเสียบปุ๊บ แล้วก็ใช้ในการแบบกดไม้เซลฟี่ที่ด้ามได้เลย สะดวกมาก เรียกได้ว่าใช้ได้แบบ three in one คือเป็นทั้งที่จับโทรศัพท์ เป็นขาตั้งกล้อง เป็นไม้เซลฟี่ แล้วเวลาพับเก็บคือเหลือแค่เนี้ย คือสะดวกมาก แถมมีสายคล้องเป็นตัวเกาะให้ด้วย ซึ่งเขาทำดีมากเลยแบบแข็งแรงมาก ลองเกาะแล้วก็คือใช้ได้จริงแล้วก็แน่นหนา ไม่มีหล่นพกพาสะดวก และเขาเนี่ยใส่ใจตรงที่จับโทรศัพท์มากๆ แผ่นรองเนี่ยคือหนา แล้วเวลากางเนี่ยมันจะเป็นมุมนิดนึง เพื่อไม่ให้กดขอบโทรศัพท์จนเกินไป ด้านข้างของที่จับก็เป็นช่องให้สามารถติดไมค์เสริมหรือไฟเสริมได้ โคตรเจ๋ง นี่ของราคา สองร้อย กว่าบาทเลยเนี่ย ลองดึงเทสตัวจับโทรศัพท์ ตึงเปี้ย เรียกว่าจับแบบไม่มีหลุดแน่นอน ส่วนระบบล็อกก็ทั่วๆไปนะครับผมก็สามารถบิดแค่บิดคลายบิดล็อกปกติใช้ได้ดี เดี๋ยวลองใส่โทรศัพท์ใช้จริงให้ดูเลย นี่ อันนี้เป็นแบบใช้เป็นที่จับโทรศัพท์ ก็คือสามารถจับแล้วก็เป็นแบบเหมือนจับกล้องโปรได้เลยอะจับแล้วก็กดถ่ายตรงนี้ได้เลย หรือถ้าใครไม่ถนัดกดตรงนี้ก็สามารถที่จะดึงไม้ลงมาปุ๊บแล้วก็เป็นแบบที่จับแบบกำกำได้แบบเต็มๆเลย แล้วก็ย้ายที่กดมาไว้ด้านข้าง ก็สามารถถือแบบถือบล็อกแบบนี้ได้เลย คือดีมากชอบ อันนี้เป็นฟังก์ชันแรกที่ได้มาเสริม ส่วนจุดประ